ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Driven Daily ของผมอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาคุณไปเจอกับสิ่งที่ฟังดูแทบไม่น่าเชื่อ motorhome จาก Ferrari ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเลย motorhome Ferrari ปี 2025 และที่สำคัญยังมีการพัฒนาไปสู่เวอร์ชันปี 2026 ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าเดิมนี่ไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดา แต่มันคือการผสมผสานระหว่างความหรูหราแบบซูเปอร์คาร์กับชีวิตแบบอิสระบนท้องถนน และแน่นอนว่ามีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้จริงๆ Ferrari ไม่ใช่แบรนด์ที่คุณจะนึกถึงเมื่อนึกถึงรถบ้าน แต่มันคือความลับที่เต็มไปด้วยความล้ำหน้า motorhome คันนี้ถูกออกแบบด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์แบบเดียวกับที่ใช้ในรถแข่ง F1 ใช้เครื่องยนต์ไฮบริด V8 ที่พัฒนาเองโดย Ferrari ซึ่งให้ทั้งความแรงและความประหยัด เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ขับได้แต่มัน บิน ได้บนถนน0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในไม่ถึง 6 วินาทีความเร็วสูงสุดที่ทำได้เกินกว่าที่คุณจะกล้าเหยียบในรถบ้านทั่วไป ภายในรถคืออีกระดับของความหรูหรา เบาะหนังแท้เย็บมือจากอิตาลีวัสดุอัลกันตาราตกแต่งรอบห้องควบคู่กับระบบหน้าจอควบคุมแบบ OLED ทั้งคันหลังคากระจกแบบพาโนรามาที่เปลี่ยนความเข้มแสงได้อัตโนมัติ ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงแรมหรูเคลื่อนที่ ที่สำคัญการขับขี่ก็เหนือชั้นด้วยระบบช่วงล่างปรับอัตโนมัติและพวงมาลัยสี่ล้อ ที่ยกเทคโนโลยีมาจากสนามแข่งของ Ferrari เอง สำหรับเวอร์ชันปี 2026 นั้นมีข่าวลือว่าทาง Ferrari จะนำระบบ Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ที่ให้พลังมากกว่า 800 แรงม้าเข้ามาใช้พร้อมแบตเตอรี่ล้ำสมัยแบบเดียวกับที่ใช้ใน LaFerrari รุ่นถัดไปที่น่าตื่นเต้นคือการเพิ่มระบบ Aerodynamic แบบ Active เข้ามาในตัวรถบ้าน ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในวงการนี้ทำให้มันไม่ใช่แค่หรูและแรงแต่ยังฉลาดในการต้านลมและประหยัดพลังงานมากขึ้น สิ่งที่ทำให้รถคันนี้พิเศษยิ่งกว่าคือ ความลับ Ferrari ผลิตเพียงไม่ถึง 30 คันทั่วโลกลูกค้าต้องได้รับเชิญพิเศษเท่านั้น และยังมีข้อห้ามในการขายต่อภายใน 5 ปีพร้อมเซ็นสัญญาความลับเกี่ยวกับรายละเอียดภายในที่ Ferrari ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะมีข่าวว่าเวอร์ชันปี 2026 อาจไม่วางขายทั่วไปเลยด้วยซ้ำจะมีให้เฉพาะลูกค้าเก่าของ Ferrari ที่มีประวัติการซื้อเท่านั้น แม้ว่าเราส่วนใหญ่จะไม่มีโอกาสได้เห็นหรือสัมผัสมันจริง ๆ แต่แค่การที่ Ferrari ตัดสินใจสร้าง motorhome ขึ้นมาก็เป็นสัญญาณว่า โลกของยานยนต์หรูหรากำลังเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ความเร็วแต่คือความอิสระและไลฟ์สไตล์แบบไม่มีขีดจำกัด อย่าลืมติดตาม Driven Daily เพราะเราจะพาคุณไปดูทุกสิ่งที่โลดแล่นอยู่ระหว่างสนามแข่งและถนนเส้นทางใหม่เสมอ